CPU i ห้า Gen สิบสี่ และการ์ดจอ Quadro T หนึ่งพัน วันนี้เอาใจสายคนทำงานในราคาเพียง สี่หมื่นสามพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C.S.IT System นะคะ วันนี้เราก็มาเป็นการเป็นงานนะคะสำหรับวันนี้ก็ CPU Intel i ห้า Gen สิบสี่ นะคะ สายคนทำงานนะคะ วันนี้ให้เป็น CPU Intel i ห้า หนึ่งสี่หกศูนย์ เค นะคะ ตัวนี้ สิบสี่ core ยี่สิบ thread นะคะ แบ่งการทำงานเป็น หก P core และ แปด E core นะคะ ก็เทอร์โบสูงสุดได้ถึง ห้าจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนเมนบอร์ดนะคะ ตัวนี้เมนบอร์ดรองรับ แรม ดี ดี อาร์ ห้า ก็คือให้ตัวใหม่ล่าสุดไปเลยนะคะ รองรับ แรม ดี ดี อาร์ ห้า ก็เป็นเมนบอร์ด บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม AORUS ELITE นะคะ เป็นเมนบอร์ด สี่ ช่องแรมนะคะ ก็สามารถที่จะใส่แรมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ จากแบรนด์ Gigabyte นะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนแรมก็ให้เป็นแรม ดี ดี อาร์ ห้า เลยนะคะ แรม ดี ดี อาร์ ห้า อันนี้ก็คือ หนึ่ง แพ็ค สิบหก กิกนะคะ bus ห้าพันสองร้อย ใส่ไปเลยนะคะ สอง แพ็คอะค่ะ ก็คือจะเป็นทั้งหมด สามสิบสอง กิกนะคะ bus ห้าพันสองร้อย จาก KINGSTON FURY ก็ใส่ไปเต็มเลยนะคะ สี่ ช่องแรม แล้วก็เป็นแรมที่ไม่มีไฟนะคะ อ่า ระยิบระยิบระยับนะคะ ไฟ อาร์ จี บี ไม่ต้องมีนะคะ วันนี้เราเน้นโทนไม่มีไฟนะคะ แต่คนทำงานก็ต้องมีไฟนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปไม่รอดนะคะ ค่ะ แรมทั้งหมด สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ห้า นะคะ ค่ะ ส่วนตัวอ่านข้อมูลก็จะเป็น อ่า เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะคะ จากแบรนด์ ดับเบิลยู ดี นะคะ ซีรีส์ Black คือ เอส เอ็น เจ็ดสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้ก็เป็น M.2 ที่ให้ค่า read ถึง ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่า read write เร็วนะคะ จากแบรนด์ ดับเบิลยู ดี นะคะ ตัวนี้ก็อ่าหนึ่งเทราไบต์ก็ทั้งแบ่งเป็นไดซีนะคะ เก็บข้อมูลได้นะคะ แล้วก็อ่าลงวิดีโอลงโปรแกรมได้นะคะ แบ่งได้ได้เลยนะคะ จากแบรนด์ ดับเบิลยู ดี นะคะ จากส่วนการ์ดจอนะคะ วันนี้ก็ให้เป็นการ์ดจอของ NVIDIA QUADRO นะคะ T หนึ่งพันแปด กิกนะคะ ก็จะเป็นการ์ดจอที่เหมาะต่อการทำงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Motion สามดี กราฟิกนะคะ หรือจะเป็นการตัดต่อก็ได้นะคะ ก็ให้การตอบสนองในการทำงานโดยตรงเลยนะคะ จาก NVIDIA QUADRO ตัวนี้นะคะ T หนึ่งพัน ค่ะ ส่วนเคสนะคะ ก็เป็นเคสของแบรนด์ Cooler Master นะคะ แบรนด์ Cooler Master ตัวนี้เราก็ไม่เน้นไฟนะคะ เน้นเน้นทำงานนะคะ ก็จะเป็นเคสที่ตัวไม่ใหญ่มากนะคะ ไม่สูงมาก ด้านหน้าก็จะมีช่องระบายความร้อนให้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีพัดลมเป่าออกจากด้านหลังนะคะ ก็ถือว่าการระบายความร้อนที่ดีนะคะ เพราะการ์ดจอตัวนี้ก็ไม่ใช่เป็นการ์ดจอที่ตัวใหญ่มาก แต่ก็มีพัดลมในตัวอยู่แล้วนะคะสำหรับการ์ดจอ Quadro ตัวนี้นะคะ แล้วก็การระบายความร้อนของเคสเองก็ถือว่าเป็นเคสที่มีการระบายความร้อนได้ดีอยู่แล้วนะคะ จากแบรนด์ Cooler Master นะคะ Elite สามร้อย นะคะ เป็นเคสที่ด้านข้างไม่ใช่กระจกนะคะ ตัวนี้มีข้อดีคือไม่ต้องกลัวกระจกจะแตกนะคะ ก็เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรมันอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นเคสเหมาะสำหรับการใช้งานนะคะ ก็ถือว่าเป็นเคสคุณภาพดีระบายความร้อนได้ดีนะคะ จากแบรนด์ Cooler Master นะคะ ส่วน power supply นะคะ ในชุดนี้ก็เป็น power หกร้อย วัตต์ก็ถือว่าเป็น power ที่เพียงพอแล้วนะคะสำหรับสเปคนี้เพราะว่าการ์ดจอ Quadro ก็ไม่ได้กินไฟอะไรเยอะมากมายนะคะ จริงๆแล้ว ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ก็พอนะคะ แต่เราให้เป็น หกร้อย วัตต์นะคะ จากแบรนด์ Sigma Tech นะคะ Z Power Plus ตัวนี้ก็เป็น power หกร้อย วัตต์ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเป็นซิงค์ลมนะคะ ระบายความร้อนซึ่ง CPU Series K จะไม่มีพัดลมมาให้ในกล่องนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ซิงค์ลมแยกนะคะ หรือลูกค้าบางท่านอาจจะต้องการเป็นชุดน้ำก็ได้นั่นคือแล้วแต่ความต้องการนะคะ แต่ว่าสำหรับชุดนี้ก็ซิงค์ลมตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพออยู่แล้วนะคะ จากแบรนด์ Cooler Master นะคะ จะเป็น สองหนึ่งสอง Turbo นะคะ เอ อาร์ จี บี ก็จะเป็นพัดลมที่มีไฟนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่าไม่แสบตาหรอกนะคะ หรือว่าไม่ได้รบกวนอะไรเพราะว่าด้านข้างทึบนะคะ มองไม่เห็นอยู่แล้วนะคะค่ะจากแบรนด์ Cooler Master นะคะ ตัวนี้ก็เป็นซิงค์ลมระบายความร้อนได้นะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ราคาจากร้าน ซี เอส ก็คือ สี่หมื่นสามพันสามร้อย บาทนะคะ สั่งซื้อได้เดี๋ยวที่ร้าน ซี เอส ทุกช่องทางนะคะ หรือจะมาประกอบที่หน้าร้านได้นะคะ รอรับประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ ร้าน ซี เอส ก็ประกอบให้พร้อมใช้งานนะคะ ลงโปรแกรมอะไรให้ ลูกค้าอยากได้อะไรก็แจ้งที่แอดมินได้เลยนะคะ หรือถ้ามาที่หน้าร้านก็แจ้งกับฝ่ายขายได้เลยนะคะ ทางทางร้านก็มีบริการให้ลูกค้ากลับบ้านไปก็เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยนะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะต้องการปรับเปลี่ยนสเปค หรือว่ามีสเปคในใจก็สามารถที่จะส่งสเปคเข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าติดต่อที่ร้าน ซี เอส ได้ทุกช่องทางนะคะ ตามที่อยู่ที่ด้านล่างนี้นะคะ ทุกช่องทางได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ไว้วางใจสั่งซื้อสินค้ามาตลอดเลยนะคะ แม้กระทั่งว่าปัจจุบันเนี่ยห้างมีการรีโนเวทมาประมาณเกือบปีแล้วนะคะ แต่ว่าร้าน ซี เอส ก็ยังเปิดให้บริการปกติอยู่นะคะ ตอนนี้ร้าน ซี เอส ก็คือบนห้างเดอะมอลล์บางแคชั้นสองนะคะ โซนด้านหน้านะคะ ขึ้นลิฟต์ฟิตเนสโซนด้านหน้านะคะ กดเลขสอง เจอร้าน C.S.IT System เลยค่ะ ก็จะมาเจอนะคะ เจอพี่ปิ่นอยู่ที่ร้านหรือเจอน้องๆอยู่ที่ร้านก็มาจัดสเปคที่หน้าร้านได้หรือพูดคุยกันได้นะคะ ผ่านทุกช่องทางของร้าน ซี เอส นะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะสั่งซื้อผ่าน Lazada Shopee ก็ได้นะคะ ก็สั่งซื้อได้ตามเลือกเลือกสเปคได้เลยนะคะ หรือบางสเปคถ้าเรายังไม่มีนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าส่งสเปคมาให้เราจัดก็ได้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะคะ หรือลูกค้าหลาย ๆ ท่านถ้าเกิดอยู่แถวกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งแล้วก็ส่งถึงหน้าบ้านได้นะคะ ภายในไม่เกิน สี่ ชั่วโมงถึง ห้า ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับระยะทางของบ้านลูกค้าด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยแล้วก็ประกอบพร้อมใช้งานภายในหนึ่งวันนะเรียบร้อยเลยนะคะค่ะก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ จากร้าน ซี เอส ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ